สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเนทก็จะมาอธิบายนะคะเกี่ยวกับแอปผลิตเงินนะคะ ที่เป็นแอปพลิเคชันนะคะ เจ้าเดียวเจ้าแรกในไทยและสัญชาติไทยนะคะ แอปนี้นะคะชื่อว่าแอป MeTang นะคะ วันนี้นะคะเนทเชื่อนะคะว่าหลายๆคนก็ทั้งสนใจและสงสัยอยู่ใช่ไหมคะว่าไอแอปพลิเคชันเนี้ยมันจะสามารถทำให้เรามีรายได้หลักหมื่นหลักแสนต่อวันจริง ๆ หรือเปล่าไอแอปพลิเคชันเนี้ยมันจะลงทุนแค่ สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า แล้วสามารถทำให้มีรายได้มหาศาลขนาดนั้นจริงๆหรอนะคะเนทเชื่อนะคะว่าทุกๆคนก็ยังมีข้อสงสัยอยู่นะคะ วันนี้เนทต้องบอกเลยนะคะว่าเนทเองก็เป็นเจ้าของธุรกิจเหมือนกัน ธุรกิจเนทนะคะก็ได้รับผลกระทบจากโควิด และการปิดประเทศนะคะ มันทำให้เรานะคะ รู้สึกว่าวันนี้ค่ะ โลกสอนให้เรารู้จักคำว่า disruption นะคะ การเปลี่ยนแปลงธุรกิจนะคะ จากธุรกิจในรูปแบบเดิมไปสู่ธุรกิจในรูปแบบใหม่นะคะ เช่นวันนี้นะคะ การตลาดออนไลน์หรือการทำธุรกิจออนไลน์ มันไม่ได้มีผลกระทบอะไรเลย เวลาที่โควิดมาใช่ไหมคะ วันนี้นะคะที่อันนี้จะเข้ามาจอยกับแอปพลิเคชันใดสักแอปพลิเคชันเนก็จะต้องดูก่อนนะคะ ถ้าแอปพลิเคชัน MeTang เป็น เอ็ม แอล เอ็ม แอปพลิเคชัน MeTang เป็นขายตรงแอปพลิเคชัน MeTang คือธุรกิจเครือข่ายที่จะต้องชวนคนมาเยอะๆที่จะต้องมานั่งประชุมเหมือนสมัยก่อนนะคะ หรือแอปพลิเคชันเป็นธุรกิจที่ต้องชวนคนนะคะมาลงทุนเพื่อที่จะเป็นตัวแทนต้องลงเงินกัน ห้าหมื่น แสน เพื่อที่จะสต็อกสินค้าให้เต็มผนังบ้านนะคะ เพื่อที่จะส่งต่อความเครียดของเราว่าเราจะขายของออกยังไง ส่งต่อไปให้ตัวแทนเรารุ่นต่อรุ่น เราต้องมานั่งแพ็คของเองเราต้องมานั่งส่งของเองนะคะ ถ้ามันเป็นธุรกิจแบบเดิมแบบนี้เนทไม่ทำเด็ดขาดนะคะ วันนี้นะคะแอปพลิเคชัน MeTang ไม่ใช่แบบนั้นเลยค่ะ มันเป็นธุรกิจที่เปลี่ยนไป เช่นวันนี้นะคะ เราหิวข้าว เราก็ไม่ต้องเดินไปร้านค้าแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆ เราก็สามารถกด Grab นะคะร้านแล้วที่นี้นะคะ อาหารก็จะมาส่งถึงหน้าบ้านเราภายใน ห้าถึงสามสิบ นาทีเลยนะคะ วันนี้นะคะเราอยากที่จะดูหนังใช่ไหมคะ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปร้านเช่าซีดีหรือร้านเช่าวิดีโอเหมือนเมื่อก่อนแล้วใช่ไหมคะ เราก็กดไปที่แอปพลิเคชัน Netflix นะคะ ก็จะมีหนังทั้งไทยทั้งเทศมาให้เราดูมากมายกว่า หนึ่งหมื่น เรื่องเลยใช่ไหมคะ วันนี้นะคะ มหาเศรษฐีมากมายเขาก็รวยนะคะ ร่ำรวยจากการทำแพลตฟอร์ม เช่นคุณมาร์คซักเกอร์เบิร์กที่เป็นเจ้าของ Facebook นะคะ หรือเจ้าของ Agoda เองที่เขาเองก็ไม่ได้มีโรงแรมเป็นของตัวเองเลยแม้แต่โรงแรมเดียวนะคะ แต่เขานะคะจับคนที่อยากพักโรงแรมกับเจ้าของโรงแรมมาเจอกัน และเขาก็กินค่า transaction ส่วนกลางตรงนี้นะคะ เพื่อนๆพอที่จะเข้าใจคำว่าแอปพลิเคชัน เพื่อนๆพอที่จะเข้าใจคำว่าแพลตฟอร์มแล้วใช่ไหมคะ วันนี้นะคะเราจะทำธุรกิจอะไรเราก็ต้องดูค่ะว่าธุรกิจนั้นมันมีความน่าเชื่อถือแค่ไหน แอปพลิเคชัน MeTang นะคะ ได้จดทะเบียนนะคะ ผ่านสคบเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือใบอนุญาตของเรานะคะ และนะคะแอปพลิเคชัน MeTang นะคะ ได้ไปผูกระบบกับระบบแบงก์ชาติเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบการเงินเราก็จะเข้าเป็นเรียลไทม์เป็นวินาทีเลยนะคะ มีแบงก์ชาติรองรับการันตีเรียบร้อยแล้วอ่าเจ้าของของเรานะคะ ก็คือคุณสุไลมานดาดานะคะ ท่านนี้นะคะเป็น ซี อี โอ ผู้คร่ำหวอดในวงการอาหารเสริมมามากมายกว่า สิบเจ็ด ปีนะคะ และก็ประสบความสำเร็จในทุกๆธุรกิจที่เขาทำนะคะ และนะคะ บริษัทของเรานะคะยังตั้งอยู่ที่เพนท์เฮาส์สุดหรูนะคะ ใจกลางทองหล่อนะคะที่ The Monument ทองหล่อจ้า วันนี้นะคะ เจ้าของก็น่าเชื่อถือสินค้าก็มีคุณภาพนะคะ แพลตฟอร์มก็ถูกกฎหมายนะคะ มันเลยทำให้เจ้าของธุรกิจอย่างเรานะคะ พอที่จะวางใจ พอที่จะมาร่วมจอยได้ เพราะเราต้องใช้เครดิตของเราในการทำธุรกิจถูกต้องไหมคะ วันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ สนใจที่จะมาจอยธุรกิจกับเรานะคะ วันนี้เพื่อนๆก็แค่ทำการนะคะโหลด Application ที่ชื่อว่า MeTang นะคะ จากนั้นก็แค่กรอกเบอร์โทรศัพท์ลงไป เพื่อนๆจะได้รับรหัส โอ ที พี จากนั้นคุณก็ตั้งค่ารหัสผ่าน คุณก็จะเป็น user นะคะ วันนี้เราเป็น user ฟรีนะคะ สิ่งที่เพื่อนๆจะได้รับก็คือเรียนรู้ใน Application นะคะ หรือว่ารอบการเรียนรู้ต่างๆ คุณสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ฟรีๆเลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ ถ้าคุณอยากได้รับรายได้จากเรา คุณก็ต้องอัปเกรดตัวเองนะคะ โดยการที่ไปช็อปสินค้าในหมวด MeTang Choice นะคะ โดยการซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ ในหมวด MeTang Choice นะคะ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท บวกค่าส่งแล้ว หนึ่งร้อย บาท เป็น สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท แค่นี้เองนะคะ คุณก็จะสามารถอัปเกรด และการอัปเกรดนี้นะคะ จะใช้เวลาเพียง ห้า นาทีถึง สิบห้า นาทีเท่านั้น คุณก็จะได้ลิงก์นะคะ ในการเอาไปแชร์ต่อนะคะ ให้กับเพื่อนๆ หรือใครก็ตามที่สนใจมาร่วมธุรกิจกับ MeTang จากนั้นนะคะ ถ้ามีคนนะคะสนใจมาช็อปสินค้า หรือว่าสนใจมาร่วมธุรกิจกับ MeTang คุณก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นจากการแชร์ลิงก์ของคุณเอง เรียกได้ว่านะคะ คุณทำการตลาดให้ MeTang MeTang ก็จ่ายค่าคอมมิชชั่นให้กับคุณนะคะ วันนี้ฟังมาถึงตอนนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ รีบติดต่อคนที่ส่งคลิปนี้มาให้กับคุณด่วนนะคะ เพื่อที่จะไปรับฟังนะคะ แผนการจ่ายค่าคอมมิชชั่นของ MeTang ได้เลยค่ะ